สวัสดีครับ วันนี้พี่อยู่กับ Garden นะครับ วันนี้เราก็จะมาอ่านสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคน วันนี้พี่อยู่กับ Garden นะครับวันนี้ก็มาอ่านสภาพอากาศเลยทุกคน วันนี้ก็มาอ่านสภาพอากาศกันอีกแล้วนะทุกคนวันนี้ก็มาอ่านสภาพอากาศแล้วทุกคนวันนี้ก็มาอ่านสภาพอากาศวันนี้ก็มาอ่านสภาพอากาศทุกคนนะครับนะ ตอนนี้นะทุกคนก็จะมาอ่านสภาพอากาศกันเหมือนเดิมนะคะทุกคนนะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะคะทุกคนเสียงมันกำลังปรับตัวอยู่กำลังทดสอบไมโครโฟนของเรานะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะคะทุกคนนะครับก็นะทุกคนนะครับ
ตอนนี้นะทุกคนนะครับ ลงมาถึงข้างล่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เปิดไฟให้เรียบร้อย เปิดไฟเรียบร้อยนะครับ แล้วก็พัดลมตรงนี้คงจะไม่ต้องเปิดแล้วมั้งนะครับ อุณหภูมิมันยังอุ่นขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะทุกคนนะครับ เนื่องจากว่าอะไร เนื่องจากว่าอุณหภูมิมันค่อยๆยังอุ่นขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า ลมมรสุมเริ่มอ่อนกำลังลงนะครับ นะคะทุกคนนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปแล้วสัก1 นาทีแล้วนะฮะทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ ความเร็วลมนะครับ ทรงพลังอย่างมากนะทุกคนนะครับ เป็น 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงที่อัปเดตที่ผ่านมานะครับ เพิ่งจะอัปเดตเองนะครับ ลมมีกำลังที่แรงถึง 130 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งแรงเท่ากับ กระแสลมเลยนะครับ แบบกระแสลมในชั้นบรรยากาศเลยนะฮะทุกคนนะครับ หรือกระแสลมดีมอะไรประมาณนั้นแหละนะครับ เป็นกระแสลมที่รุนแรงนะครับ ซึ่งความเร็วลมระดับนี้นะครับ มันทำให้เกิดความเสียหายได้และหากพัดต่อเนื่องเป็นระยะเวลานานๆ ไม่ต้องจำเป็นต้องพัดนานๆหรอก แค่บางครั้งพัดแค่รอบเดียว วินาทีเดียวก็พังแล้วของ รวมถึงของที่น้ำหนักเบาๆมันจะพังได้เลยนะครับ แรงเท่ากับพายุระดับอุ่นนะครับ แรงระดับหนึ่งนะครับ ถ้าหากพัดต่อเนื่องนานๆนะมันก็จะทำให้ของ ข้าวของพังได้นะครับ อาจจะเสียหายจนแก้ไขไม่ได้แล้วนะครับ อาจจะเสียหายรุนแรง นะคะทุกคนนะครับ หาที่ตั้งมือถือก่อนนะครับ โอเคนะทุกคนนะครับกำลังหาที่ตั้งมือถืออยู่นะครับ เดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวจะต้องหาที่ตั้งก่อนเพราะว่า ยังไงวันนี้จะอัปเดตคลิปเดียวเนื่องจากว่า ลาที่อัปเดต2คลิปทีเนี่ย โอ้โห คลิปยังไม่จบเลย ซะละ วันนี้อัปโหลดที่คลิปเดียวพอเดี๋ยว ตอนเที่ยงเดี๋ยวไป ทีเดียว 2-3 คลิปเลยแล้วกัน เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างสบายเลยอัปเดต นะคะทุกคนนะครับ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงเวลาตอนเที่ยงๆนั่นแหละนะครับ เอาวางไว้ตรงนี้เลยนะครับ วางเลยนะครับ วางให้ดีๆนะ อย่าวางให้แบบซุ่มซ่ามนะวางไว้ดีๆ เอาออกหน่อย นั่นแหละ3 นาทีผ่านไปแล้วนะครับแป๊บเดียวผ่านไปแล้ว3 นาทีนะครับตั้งไว้อย่างนี้เลยนะครับแล้วแบบไม่ต้องมานั่งจูงอะไรมือถือมากนะครับ แต่ระยะห่างมันไกลขึ้นนะครับก็ ต้องขอไว้ก่อนนะครับ มันก็จะเห็นรถที่วิ่งผ่านไปด้วยนะครับ เดี๋ยวต่อไปจะ มีการอะไรอีกเดี๋ยว ข้อมูลนี้จะส่งกลับเฉพาะคุณนะครับ ขอสักครู่นะครับขอเวลาสักครู่เดียว แป๊บเดียวเองนะครับไม่ได้นานนะครับ ครู่เดียว นะครับป้ายตรงนี้แหละนะครับ ป้ายนี้ทำจากปกหนังสือ3 หนา3 เท่า ต่างประเทศไม่ ต่อนี้ ก็เป็นเพิ่มเติมนะครับ เราลองเทียบที่กระดาษดูนะครับว่าเราใช้กระดาษหนากี่แผ่นในการ ทำให้ป้ายอยู่ได้เพียงพอ เมื่อกระดาษแผ่นเดียวนะครับเอาไปห้อยแล้วนะครับ มันก็หล่นอยู่ดีนะเดี๋ยวยังไงก็ต้องไปหาเพิ่มเติมนะครับ ร้อยก็ผ่านไปก่อน ตู้ปิดช้าเนี่ย ผมก็ลงแค่เดียวก็พอแล้วอากาศประมาณนะเย็นแบบ เย็นมากแล้วนะเนี่ย นะครับแดดก็คงส่องมือถือทุกคนแล้วหลังมั้งนะครับ ตอนนี้ไงถ่ายอยู่ให้มันถ่ายอยู่นั้นแหละนะครับโอเคนะครับ ยังไงนะครับข้างล่างนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงนะครับเมื่อถึง ปิดเทอมนี้นะครับ จะต้องเลื่อนเวลาในการเล่นมือถือนะครับไม่ใช่อยู่ห้องนู้นไปเล่นห้องนู้น นะครับ จากที่จะเป็นตอนเช้าทุกวันจะเปลี่ยนเป็นตอนเที่ยง แล้วเมื่อ ประมาณก่อนเปิดเทอมสัก2 วันก็คือต้องย้ายไปตอนกลางคืน แล้วควรตั้งเวลาให้ถูกด้วยนะครับ ตั้งเวลามือถือให้ถูกต้องด้วยถ้าคุณดูผิดมันก็ผิดไปเลยถ้าคุณก็อาจจะไม่ได้นอนเลยก็ได้ คุณอาจจะได้นอนช้าหรือนอนเร็วก็ได้ เพราะคุณดูเวลามือถือผิด เป็นถึงนั้นแหละ วันนี้สภาพอากาศนะครับพยากรณ์อากาศไปอีกระยะหนึ่ง ลมจะยังคงแรงขึ้นอีกประมาณได้อีก2 วัน หลังจากนั้นลมก็จะค่อยอ่อนกำลังลงนะครับ แล้วนะครับ อุณหภูมินะครับสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับ บอกว่าสูงขึ้นต่อเนื่องวันนี้อุณหภูมิติดลบ75องศา ก็คือว่ายังหนาวจัดยังมีสโนว์ยังมีน้ำแข็ง ตอนนี้น้ำแข็งตรงแม่น้ำ หรือในคลองมันจะมีความลึกสูงสุดอยู่ที่75เมตรเริ่มบางแล้ว นะครับ ตอนนี้ยังไงนะครับเรามาคงติดตามคืบหน้าของเมืองใหม่ที่กำลังก่อสร้างมาถึงตอนนี้วันนี้วันที่เท่าไหร่วันนี้วันที่16นะครับ ความคืบหน้าไปแล้วประมาณ 5.4 5.3% แล้ว จริงๆนะครับ 5.36% นะครับ คุณจะดีใจไหมคุณอย่าเพิ่งดีใจตอนนี้หรอก เอาไปลุ้นๆไปปลายเดือนไปปลายปีดูนะครับไปลงไปลุ้นเลยนะครับ ใครชอบอากาศหนาวเย็นก็ไปอยู่ที่นั่นได้นะครับเราก็ชอบอากาศหนาวเย็นเหมือนกันเพราะนี่กรุงเทพยังติดลบ75ได้เลยนะครับ ถ้าไปอยู่เมืองนั้นนี่หนาวกว่าเรา50องศาก็คือ เมืองนั้นจะหนาวกว่าเรา50องศาก็คือจะอุณหภูมิจะต่ำกว่า50นั่นแหละนะครับ ที่เมืองของเขายังคงติดลบ125องศาอยู่ดีนะครับ ยังคงหนาวเย็นจัดอยู่นะครับ อุณหภูมิยังคงเย็นลงในแต่ละบางประเทศแต่ประเทศไทยก็จะเริ่มมีสภาพอากาศที่อุ่นขึ้นนะครับ นะฮะทุกคนนะครับ ตอนนี้นะครับทุกคนจะอัปเดตที่คลิปเดียวพอนะครับเดี๋ยวตอนเที่ยงไปมัดรวมมาเลย 2-3 คลิปเอานะครับ ถ้าตอนเย็นมีเวลาเยอะก็อาจจะอีกคลิปหนึ่งก็ได้มั้งนะครับ อาจจะต้องมาเวลาพิเศษใหม่นะครับถ้าเราตื่นไวก็จะมีเวลาพิเศษเนี่ย ตอนนี้นะครับสภาพอากาศนะครับก็ ยังคงดำเนินต่อเนื่องไปนะครับตอนนี้การก่อสร้างของเขายังคงเป็นไปความราบรื่นนะครับ เพราะเมื่อไหร่ที่ประเทศเขามันมี4ฤดูใช่ไหมได้แก่ฤดู ใบไม้ผลิ ฤดูใบไม้ร่วงฤดูหนาวก็ฤดูร้อนนะครับมีแค่4ฤดูนั้น ดังนั้นประเทศเขาจะไม่มีฤดูฝนนะครับ เพราะมันอยู่ในเขตอบอุ่นนะประเทศเขาเป็นไปไม่ได้ที่จะมีฤดูฝนแต่ก็อาจจะทำให้เกิดฝนตกเป็นบางวันได้นะ ดังนั้นก็ตรวจเช็คสภาพอากาศให้ดีก่อน ส่วนประเทศไทยก็ไม่มีโอกาสเกิดฤดูนี้นะครับแต่จะไปสุ่มเกิดในอีกปี 2026 เลยนะครับ ซึ่งประเทศไทยไม่มีฤดูใบไม้ร่วงและใบไม้ผลินะครับอันนี้ไม่มี นะครับแต่ไปมีเอาก็คือหลังปี 2026 เลย เพราะว่า เขาอัปเดตมานะเพราะเมืองอันนี้เอาเมืองใหม่เลยละกัน เมืองใหม่ของเราน่าอยู่ขึ้นหรือไม่ก็ ถ้าดูจากแผนโครงการแล้วก็คือ มาเร็วนะครับมาเร็วกว่าปกตินะครับ มาเร็วกว่าปกติอีกนะครับ ตอนนี้ไงนะทุกคนนะครับ แต่วันนี้จะมัดรวม14 minute เลยนะครับก็คือ14นาทีนั่นแหละนะครับ จะมัดรวมคลิป14 minute หรือ14นาทีนะครับมัดรวมคลิปอะไรก็ได้ที่ อาจจะต้องเกิดขึ้นในวันที่ของคุณนะครับ วันนี้วันที่16มกราคมปี2025นะครับยังคงเหลือเวลาลุ้นอีกประมาณ11เดือน10 ถึง11เดือนแล้วในการลุ้นว่าเราจะได้ไปอยู่หรือไม่ เพราะให้ใครก็ได้ไปอยู่แต่จะต้องจำกัดประชากรไว้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ6ล้านคนนะครับเพราะถ้าประชากรเยอะเกินไป อาจจะเกิดการแออัดได้ดังนั้นจะต้องรับเมืองละ6ล้านคน ใครจะอยากสร้างมันเพิ่มเติมก็ไปสร้างเอาเองได้ โดยสามารถกดไปที่ แอปก่อสร้างนะครับต้องถ้าไม่มีก็โหลดมาได้ต้องค้นหาแอปก่อสร้างแล้วก็ ต้องเข้าแอปที่ชื่อว่า แอปการก่อสร้างอันนี้ถ้าโหลดมาปุ๊บมันก็จะเข้าให้นะครับดังนั้นคุณอยากก่อสร้างอะไรคุณก็สามารถกดได้แล้วดังนั้นกดไปแอปปุ๊บก็คือ ต้องให้คุณ พิมพ์ว่าอยากก่อสร้างอะไร AI ก็จะก่อสร้างให้เอง และการก่อสร้างมีความเร็วเท่าไหร่เขาจะเลือกให้นะครับ แต่คุณต้องรอนานจริงๆ เพราะสภาพอากาศที่หนาวเย็นเป็นระยะเวลานานเนี่ยมันเป็นความผิดปกติอย่างหนึ่งที่ผันผวนได้นะครับ ตอนนี้ลมก็ทรงพลังนะครับแต่ถ้าลมมาถึงนี่ต้นไม้คงแบบจะหักโค่นมั้งเนี่ยต้นไม้ต้นนี้ มันไม่ค่อยมันแบบผอมจริงๆนะเนี่ยต้นไม้ตัวนี้ ที่อยู่หน้าบ้านอ่ะลมพัดปุ๊บก็ล้มแล้ว วันนี้จะมัดรวมคลิปวิดีโอนะครับ วันนี้14นาทีก็วันนี้14นาทีนะ เตือนไหมนะ14นาทีนะครับ ผ่านไปแล้ว12 นาทีเนี่ยผ่านไปนี่ก็เร็วเลยนะเนี่ยอุณหภูมิเริ่มอุ่นขึ้นเรื่อยๆแล้วนะครับ แต่ยังคงหนาวตลอดได้อีกประมาณหลายๆวันอุณหภูมิวันนี้เพิ่มขึ้นอีกประมาณ8องศา นะครับ ก็คือว่าอีกประมาณ ไม่เกิน10วัน นั่นแหละอุณหภูมิคาดว่าจะใช้เวลาไม่เกิน10วัน กว่าอุณหภูมิจะ เกิน0องศาขึ้นไปหรือจุดที่ทำให้น้ำแข็งสามารถละลายกลายเป็นของเหลวได้นะครับ ดังนั้นทุกคนต้องดูแล สุขภาพให้ดีนะฮะทุกคนนะครับเพราะเวลาที่คาดการณ์มันอาจจะเปลี่ยนแปลงเนื่องจากว่า อุณหภูมิเนี่ยอัตราที่จะเพิ่มขึ้นมันก็จะแตกต่างกันไปด้วยนะครับ ยังไงอากาศยังสามารถหนาวไปกับเราได้อีกนานนะครับ นั้นขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพให้แข็งแรง แล้วช่วงนี้ อากาศยังหนาวกับเราไปอีกนานแสนนานนะครับเพราะเป็นช่วงที่ เย็นที่สุดในรอบ30ปีนะครับ บอกเลยว่า30ปีในรอบนึงมันก็นานอยู่นะครับ ถ้าเย็นในรอบ100ปีนี่จะสุดโหดกว่านี้นะครับถ้าเย็นในรอบ100ปี บอกเลยนะกรุงเทพยังติดลบหลักร้อยแล้วก็ไม่กี่วันนั้นแหละ แต่กรุงเทพก็ยังติดลบนานอยู่เหมือนกันนะครับ ถ้าทุกคนไปบ้านนะครับฝากคอมเมนต์และกดติดตามและเป็นกำลังใจกับ Garden นะครับกดติดตามกดกระดิ่งไม่ได้พลาดแค่แม่ของหัวเลยขอบคุณครับ
โอเคนะคะทุกคนนะครับ วันนี้นะคะทุกคนสภาพอากาศก็นะครับเป็นประมาณนี้เลยนะทุกคนนะครับก็ขอให้ทุกคนต้องติดตามดูแลสุขภาพด้วยเนื่องจากว่า ลมแรงแล้วก็อากาศที่หนาวเย็นเป็นระยะเวลานานๆก็ สุขภาพอาจจะย่ำแย่ได้ขอให้ทุกคนดูแลให้แข็งแรงนะครับขอบคุณครับ